สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับวันนะคะ ในช่วงเที่ยงๆของทางฝั่งอเมริกานะคะ เป็นวันหยุดของวันนะคะ วันนี้วันก็เลยมานั่งทำคลิปไม่ต้องดึกมากนะคะ เมื่อวานนะคะวันว่าจะนั่งทำคลิปแล้วนะคะ แต่ว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านวันนะคะไม่มีนะคะไม่ทำงานนะคะ ก็สงสัยเป็นผลมาจากวันจันทร์นะคะ มีหิมะตกนะคะ ทางบ้านวันนะคะ แล้วก็วันอังคาร ก็เหมือนอากาศแปรปรวนนะคะ แล้วก็มีลมลมแรงมากเลยนะคะ เมืองที่วันอยู่นะคะ แล้วก็กลับมาจากที่ทำงานเมื่อวานบ่ายสามพอมาถึงนะคะ อินเทอร์เน็ตไม่มีก็เลย <laughs> ตัดสินใจโอ้ไม่ทำคลิปดีกว่านะคะ ก็เลยมาไม่ได้ทำคลิปมาประมาณสามวันนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามานั่งอัปเดต เรื่องต่างๆกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มานั่งคุยกันเฉยๆนะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็ทางอเมริกานะคะ ช่วงนี้ข่าวต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างจะ วันว่าดีไหมมันก็มีทั้งดีไม่ดีนะคะ เรื่องเรื่องที่กำลัง ที่น่าสนใจกันอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องอการเหยียดคนเอเชียเนาะวันเห็นข่าวเยอะนะคะ ที่แบบไปเตะไป ตีนะคะ ล่าสุดก็จะเป็นมีชายผิวดำนะคะ ไปทำร้ายนะคะ คนเอเชียที่เดินผ่านหน้าร้าน อะไรสักอย่างนะคะ วันยังไม่ได้ดูมากนะคะ แล้วก็มีคนเห็นแต่ไม่มีคนไปช่วยนะคะ แล้วก็มีข่าวเรื่องอการฉีดวัคซีนทางนี้นะคะ ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าบางคนเขาก็ยังไม่อยากฉีดนะคะ แล้วก็มีข่าวเรื่องเงิน stimuluscheck ของทางอเมริกานะคะ แล้วก็มีข่าวเรื่องอการเมืองต่างๆของทางอเมริกานะคะ ที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะทางเดโมแครตนะคะมีการพูดถึงนะคะ การเก็บภาษีจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทต่างๆนะคะ ซึ่งนะคะถ้าถ้าอเมริกามีการเก็บภาษีมากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะก็จะทำให้นะคะบริษัทต่างๆนะคะที่ มีการว่าจ้างงานก็จะมีการว่าจ้างงานลดลงนะคะ แล้วก็บริษัทก็จะมีการ ย้ายนะคะ การผลิตนะคะออกไปประเทศอื่น ในการผลิตเพราะว่าภาษีจะถูกกว่านะคะ แล้วก็ทำให้ได้กำไรเยอะกว่านะคะ ถ้าเกิดว่ามีการผลิตที่ประเทศอเมริกานะคะ แต่เขามีการเก็บภาษีเพิ่มมากขึ้นเงี้ยกำไรมันก็ลดลดลงเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ บริษัทต่างๆที่เขาแบบ ผลิตในประเทศเนี่ยเขาก็จะมีการย้ายออกไปผลิตประเทศอื่นนะคะ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ดีนะ เพราะว่า ทำไมวันวันบอกว่าไม่ดี เพราะว่าในช่วงที่เกิดโควิดใหม่ๆนะคะ มีการกักตุนสินค้ากันเยอะนะคะ เราหาซื้อยากมากเลยนะคะสินค้าแต่ละตัวนะคะ โดยเฉพาะในอเมริกานะคะ ของขาดตลาดเยอะมากเลยนะคะ เช่นพวกกระดาษทิชชู่อะไรพวกนี้นะคะ paper towel แม้กระทั่งเจลล้างมือนะคะ พวกน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้เยอะแยะนะคะ ที่ทางอเมริกาเนี่ยขาดตลาดนะคะ ในช่วงที่เกิดโควิดใหม่ๆนะคะ ในช่วงนั้นทำไมอเมริกาของขาด นั่นก็เป็นเพราะว่าฐานการผลิตนะคะ ของประเภทต่างๆที่วันกล่าวมาอยู่ในมันอยู่ในประเทศอื่นนะคะทั้งหมดเลยนะคะในช่วงแต่ว่าในช่วงทรัมป์นะคะที่เขาเป็นประธานาธิบดีนะคะเขาก็พยายามจะเอาฐานการผลิตจากประเทศอื่นที่เป็นของอเมริกานะคะกลับมา ผลิตที่ในอเมริกานะคะเพราะว่าถ้าผลิตในประเทศอื่นเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างอย่างเรื่องโควิดนี่นะคะถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันต้องรอนะคะในการขนส่งอะไรเงี้ยมันก็ลำบากเพราะว่าประเทศอื่นที่เขาไปผลิตเนี่ย เขาก็ไม่อยากส่งสินค้าเข้ามาในอเมริกาเพราะว่าเขาก็มีความต้องการเหมือนกันใช่ไหมคะส่วนทางอเมริกาก็ รอพอรอเนี่ยของขาดตลาดใช่ไหมพอขาดตลาดปุ๊บจะไปเอาที่ไหนล่ะเพราะว่าฐานการผลิตอยู่ประเทศอื่นนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะจริงๆถ้าผลิตอยู่อเมริกาแพงหน่อยอะไรเงี้ยพอเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่ต้องไปง้อคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะในช่วงทรัมป์นะคะที่เขา บริหารประเทศอยู่ตอนก่อนนะคะก็พยายามจะผลักดันให้ มีการว่างงานในประเทศมากขึ้นนะคะแล้วก็มีให้มีฐานผลิตในประเทศมากขึ้นนะคะเวลาจะได้มีสินค้าเพียงพอในช่วงเกิดเหตุการณ์วุ่นวายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ที่มันเห็นนะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ มาพูดถึงการเรื่องการใส่หน้ากากของทางฝั่งอเมริกานะคะ ตอนนี้นะคะประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะก็ อยากให้นะคะ continue นะคะใส่หน้ากากต่อไปนะคะยังไม่อยากให้มีกฎ ว่าไม่ต้องใส่หน้ากากนะคะซึ่งจริงๆนะคะอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะคะที่วันดูข่าวนะคะมีประมาณสิบหกหรือสิบเจ็ด state เนี่ยรวมถึง state วันด้วยนะคะไวโอมิงนะคะก็ประกาศบอกไม่บังคับในการสวมใส่หน้ากากนะคะซึ่งจริงๆนะวันว่ามันเร็วไปนะคะเพราะว่า โควิดเนี่ยมันยังไม่จบนะคะแล้วก็ด็อกเตอร์นะคะหลายๆท่านออกมาพูดถึงว่ามันยังไม่จบนะคะมันน่าจะ ในรอบที่ เขาเรียกอะไรในรอบที่สามที่สี่เนี่ยมันแล้วก็ปีนี้มันยังจะ continue อยู่นะคะก็ ถ้าทุกคนไม่ใส่หน้ากากถึงแม้จะมีวัคซีนแล้วนะคะ ก็ยังจะมีผล ยอดการติดเชื้อในเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งทางอเมริกาตอนนี้นะคะ <coughs> วันหนึ่งๆนะคะมีการติดเชื้อ หกหมื่น รายขึ้นไปนะคะเท่าที่ดูข่าวนะคะเพราะฉะนั้นนะทุกคนก็ระวังเนื้อระวังตัวนะคะขนาดรัฐวันนะคะประกาศไม่ให้ไม่บังคับให้ใส่หน้ากากนะคะแต่แต่วัน วันใส่นะแฟนวันก็ใส่ เมืองที่วันอยู่เนี่ยใส่ยังใส่อยู่นะคะแต่ว่าประกาศของทาง state นะคะเหมือนเขาไม่บังคับนะคะซึ่งมันเร็วไปอย่างที่วันบอกนะ อืมทุกคนความคิดเป็นไงบ้างอะเพราะว่าจริงๆมันยังไม่หมดไปนะคะคนก็ยังไม่อยากจะฉีดไอ้วัคซีนนะคะเพราะว่ามันยังใหม่อยู่อย่างที่เราพูดกันนะนะอย่างที่เราเห็นเห็นกันนะคะ ก็เนาะทุกคนก็ระวังตัวด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเอ่อ เขาประกาศไม่ให้ใส่ได้เราไม่ไม่ใส่อะไรเงี้ยพอเป็นโควิดมา มันติดแล้วมัน ทรมานนะ บางคนเขาก็พูดนะคะ แล้วมันก็จะอยู่ในตัวเราอะนะคะ ไปจน มันทำให้เราร่างกายเราแบบแปรปรวนนะนะ มันจะไม่ มันมันจะมันมันจะไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน นะ เท่าที่วันรู้นะ เพื่อนวันก็ติดเขาบอก เพื่อนวันติดโควิดนะ ตอนนี้นะ เพื่อนวันอะเดือนนี้เข้าเดือนที่สามแล้วอะ เขายังดมอะไรยังไม่ได้กลิ่นเลยเขาบอกวันนะ อืม ก็แปลกนะ หรือว่าเคสอื่นเขา หรือว่าเป็นเฉพาะเขาก็ไม่รู้เนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนก็ พูดถึงการใส่หน้ากากนะวันวันว่าใส่ดีนะ พูดถึงมันเพราะว่ามันยังไม่ไม่หมดไปอย่างที่เราอย่างที่เรารู้กันนะเนาะอืม อืมพูดแล้วก็ <laughs> นะทุกคน โอเคค่ะทุกคนทีนี้เรามาพูดถึงเงินช่วยเหลือรอบที่สามนะคะที่ทาง IRS นะคะมีการแจกจ่ายเงินไปแล้วนะคะ ซึ่งสองรอบไปแล้วนะคะ รอบที่รอบแรกนะคะที่เขาแจกจ่ายเงินเยียวยารอบที่สามนะคะจำนวนเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะในวันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ แล้วก็รอบที่สองนะคะของเงินเยียวยารอบที่สามนะคะก็มีการแจกจ่ายในวันพุธที่ผ่านมาก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ ซึ่งนะคะสังเกตนะคะทาง IRS นะคะจะแจกจ่ายเงินเยียวยาเนี่ย ในวันพุธนะคะทุกวันพุธนะคะ ซึ่งจะสตาร์ตตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาวันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาแล้วก็มาพุธที่แล้วก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ ก็แจกจ่ายกันไปเรียบร้อยนะคะโหทุกคนก็หลายๆคนนะคะก็ยังไม่ได้รับเลยนะคะ แล้วก็อีกหลายๆคนนะคะก็ได้รับแล้วนะคะ ทุกคนที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอวันแบบเขียนคอมเมนต์เหมือนแบบหมดหวังมากเลยอ่ะวันสงสารอ่ะ เพราะว่าวันเองก็อยากได้ใช่ไหมวันก็รู้สึกเลยว่าทุกคนรอเงินเยียวยานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกคนอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ วันนี้นะคะ จริงๆวันจะทำวิดีโอเมื่อวานนะ แต่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตอย่างที่วันบอกนะ จะบอกทุกคนว่ายังยังไม่หมดหวังนะคะ เพราะว่าเขาจะเริ่มแจกจ่ายนะคะ เงิน stimuluscheck รอบที่สาม ในระลอกที่สาม ก็คือวันนี้นะคะ วันพุธที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมวันนี้นะคะ ซึ่งจริงๆอาทิตย์ที่แล้ววันยังไม่ได้นะ แต่วันนี้นะคะวันไปที่แบงค์นะคะ แล้วก็ไปเช็ค statement นะคะ ก็ปริ้นออกมา สรุปแล้วนะคะ วันได้รับเงิน stimuluscheck แล้วนะคะ ก็ทุกคนอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ซึ่ง มันต้องได้สิ เพราะว่าเรามีเกณฑ์ที่จะได้รับนะคะ เราไม่ได้มีรายได้เยอะขนาดที่แบบ ไม่ได้รับนะ ถ้าทุกคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับนะคะ วันคิดว่ามันเขาก็คงโอนมาให้นะคะ หรือไม่ก็จะส่ง paper check มาทางเมลนะคะ หรือ debit card อะไรประมาณนี้นะคะ อย่าเพิ่งหมดหวังนะทุกคน มันต้องได้สิ ถ้าไม่ได้ในรอบนี้นะคะ เขาก็จะมีการแจกจ่าย ในอาทิตย์หน้านะคะ ในวันพุธที่ เจ็ด เมษายนนะคะ ทุกคนก็รอนะคะ คนที่รับ เอส เอส ไอ เอส เอส ดี ไอ วี เอ อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะ late นิดนึงก็คือจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ รวมทั้ง direct deposit ด้วยนะคะ อาทิตย์หน้าก็ทุกคนอย่าเพิ่งหมดหวัง อย่างที่วันบอกนะคะ ก็รอแล้วก็รอไปเช็คนะคะ เขาก็จะมีการแจกจ่ายเรื่อยๆนะคะ ซึ่งวันนี้วันพุธที่ สามสิบเอ็ด มีนานะคะ วันได้รับเงิน stimuluscheck แล้วนะคะ เมื่อเช้าไปเช็คมานะคะ แล้วก็สรุปว่าได้รับแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนก็รอกันนิดนึงค่ะ ยังไงก็เขาคงส่งมาให้นะคะ อาจจะเป็นทางแบงค์นะคะ หรือทางเมลนะคะ ลองลองดูดีๆนะคะ ส่วนบางคนนะคะเคยมีประวัติโอนมาทางแบงค์นะคะ บางทีเขาก็เปลี่ยนเป็น paper check มาให้นะคะ ก็ตรวจสอบดีๆแล้วกันนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปทิ้งนะคะ ดูดีๆก่อนจะทิ้งนะคะอยากให้ทุกคนนะคะที่รอๆอยู่นะคะ ได้รับเงิน stimuluscheck เร็วๆนะคะ ช่วงนี้นะคะไปไหนมาไหนก็ระวังตัวด้วยนะคะ ทุกคนที่เป็นคนไทยนะคะ หรือไม่ก็พี่ๆทุกคนทางฝั่งลาวนะคะ หรือคนเอเชียเราเนาะทางฝั่งบ้านเรานะคะ ที่มาใช้ชีวิตในอเมริกานะคะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังตัวนิดนึงนะคะ ไปไหนมาไหนก็มองซ้ายมองขวานะคะ ก็อย่าไปคนเดียวนะคะ ไปเป็นกลุ่มดีกว่านะคะ <laughs> จะดีไหม ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็โชคดีนะคะ แล้วก็ขอให้ได้รับเงิน stimuluscheck ที่เรารอกันอยู่นะคะ ถ้าไม่ได้ในรอบที่สอง วันหมายถึงรอบการแจกจ่ายเงิน stimuluscheck ในรอบที่สอง ถ้ายังไม่ได้นะคะ ก็รอรอบนี้ รอบนี้ก็คือวันนี้นะคะ วันพุธเนี่ยที่ สามสิบเอ็ด มีนาเนี่ยเขาเริ่มแจกจ่าย direct deposit อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ paper check แล้วก็ debit card อะไรพวกนี้นะคะเขาเขาทยอยเป็นงวดๆนะคะต่อไปนะคะจะเป็นอาทิตย์หน้าก็จะเป็นวันพุธที่ เจ็ด เมษายนนะคะ เขาก็จะเริ่มมีการแจกจ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะนะคะ ทุกคนวันนี้วันก็มานั่งทำคลิปตอนกลางวันนะคะ ก็ <laughs> แปลกๆดีนะคะ เพราะว่าปกติวันทำคลิปตอนกลางคืน หลังเลิกงานนะคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะ ที่กดไลค์ในคลิปวิดีโอวันนะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ขอบคุณพี่บางคนนะคะ ที่กด dislike ก็ไม่เป็นไรค่ะดีกว่าใช้คำหยาบคายนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะปลอดภัยได้รับเงิน stimuluscheck เร็วๆนะคะ ก็ดูข่าวข่าวกันบ้างนะคะ มีข่าวอะไรก็ดูๆแล้วก็ระมัดระวังตัวนะคะ ก็ให้ปลอดภัยในทุกๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะโควิดนะคะ ให้ได้รับเงิน stimuluscheck ไวๆค่ะ เดี๋ยวเงิน stimuluscheck รอบสี่มีมีแนวโน้มจะมีไหมเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันในคลิปหน้านะคะ ก็จะวันนี้นะคะโจไบเดนเขาจะมาพูดถึง new bill ตัวใหม่นะคะ ที่เขาจะออกมาประกาศในวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงเราก็มาคุยกันใหม่คลิปหน้านะคะ คุยกันนะคะ คุยกันเล่นๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ